juggernaut ริวิวบ้าน มาดูกันว่าในบ้านหลังนี้มีอะไรบ้าง มาดูกันนะ มาในบ้านมีอะไรบ้าง นี่นี่ก็จะเป็นห้องครัว นี่ ที่ล้างมือ นะมีที่ล้างมือแล้วก็ตู้เย็น เปิดได้ด้วย ต่อไปก็จะมีห้องนอนชั้นล่าง นี่ห้องน้ำ แล้วก็นี่ห้องนอนชั้นล่าง ไม่ให้ใครนอนไม่รู้ นี่นั่นคือห้องนอนของ juggernaut เอง juggernaut อืม อันนี้จะเป็นห้องอาบน้ำ นี่ อ่างอาบน้ำ <coughs> มันจะมี อยู่อ่างหนึ่ง นี่คืออ่างนี้นี่อันนึง แล้วก็ นี่ เอาไว้นอนเถอะ ส่วนนี้จะเป็นตู้เซฟ <coughs> ใครมาปล้นเป็นเกย์ เข้าใจไหม ไม่ใครกดกิ่ง ไปดูข้างล่างกันดีกว่า ไปดูดิลงรถ นี่นี่คือรถ ตอนนี้ juggernaut จะไม่มีรถ ใครแม่งสวัสดีครับ พิซซ่ามาส่ง ราคาเท่าไหร่หนึ่งร้อย โอเค รอแป๊บหนึ่ง มันไม่โหลด แป๊บหนึ่งพิซซ่ามาส่งอะไร ผมยังไม่ได้สั่งหาอะไรเลย อืม พิซซ่าอยู่ไหนวะ รอแป๊บนะ เอาละหาเงินก่อน อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ ลบทั้งหมด อืม อยู่ไหนวะ อ่า นี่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  อ่า นี่ร้อยบาท ค่าพิซซ่า ทีนี้ก็ใส่หัวไปได้แล้ว แค่ไหม